อ่าสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ <coughs> อ่าสำหรับเครื่องซักผ้าโตชิบ้านะครับ อ่าขึ้น E C ห้า นะครับ E C ห้า มาจากเซ็นเซอร์ในมอเตอร์นะครับ อ่าส่วนมากแล้วอาการขึ้น E C ห้า จะเป็นมอเตอร์ direct นะครับ อ่า มอเตอร์ direct ที่ไอตัวกลมๆนะครับ ถอดฝาออกมาดูนะครับ หนูมักจะเข้าไปกัดข้างในนะครับ <laughs> อ่า มีพี่น้องถามเข้ามาครับ ปกติผมก็เคยลงไปแล้วเหมือนกันนะครับ E C ห้า ของเครื่องซักผ้าโตชิบ้านะครับ ไม่เข้าใจ อ่า โทรมาขอเบอร์โทรได้นะครับ อ่า อ่า เม้นมาขอเบอร์โทรได้นะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำเลยนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าโตชิบ้าที่ถามเข้ามานะครับ มาจาก <coughs> เซ็นเซอร์มอเตอร์นะครับ อ่า ในมอเตอร์เลยนะครับ <coughs> เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหนูเข้าไปกัดใน อ่า อ่า มอเตอร์เลยนะครับ มันเข้าไป รูเล็กๆนะครับ มันเข้าไปได้เลยครับ มันกัด พอมันกัดนะครับ อ่า เซ็นเซอร์ขาดปุ๊บมันจะขึ้น E C ห้า ทีนี้วิธีแก้ไขของเราก็คือ อ่า ถอด อ่า คลายน็อตออกมาแล้วก็ดึง <coughs> ดึง อ่า ฝาครอบ direct ออกมานะครับ แล้วเข้าไปดูข้างในนะครับ มันจะมีหนูกัดตรงนั้นแหละครับ มันจะกัดประมาณ สอง เส้นหรือ สาม เส้น บางครั้งมันกัดจน ขาดหมดเลยนะครับ เราไปต่อตรงนั้นเลยครับอ่าส่วนใหญ่แล้วครับ E C ห้า เกิดมาจากเซ็นเซอร์ในมอเตอร์ ส่วนใหญ่จะเป็นหนูกัด <laughs> เราไปดูนะครับ ไม่เข้าใจถอดตรงไหนถามได้นะครับ